แต่มานับหนึ่งเลยเหรอ
เปิดทิ้งไว้เป็นเหตุ
เฮ้ยยอด เอามาแลกกับแชมป์อมตะ
พี่อย่าลืมเอาเสื้อพังงากลับให้หนูด้วยนะ
เออถ้ามีคนมาเอ้ยภูตีติดครับโอ้โห เก้า
มองไกลๆอะ
วางแก่นขึ้นมาโอเคครับประมาณ เก้าดรอปขึ้นมา สวยโอ้โหลูกนี้แก่นหายเลยครับฝั่งนี้ นี่ ลอยมาปังนี่ครับโอ้ย ปังนี่ครับโอ้ย นี่ครับสกรูถอยไปไกลเลยครับพาแก่นแก่น พาแก่น ใกล้กว่าเดิมครับแต่เล่นได้ครับสวยเก้า โอ้โหเนมลอยสวยครับ แต้มสวยกว่าโอ้โห โอมเอาสไลด์เอาก็ได้ครับมือวางมาลองตีครับโอม ลูกใกล้แต้มชอบครับลูกนี้สวยเปลี่ยนด้วย เอายกมาเอาตีแกนออกเล่นใหม่ เอา เก้าเหลือลูกไหม สวยแต้มนี่แบบนี้แหละพรุ่งนี้ขอแบบนี้ทุกลูกเลย
ที่เราทำอย่างนี้เลย
โอมามาคุมดีเก้ามา ยกข้ามลูกโอมอ่ะฝึกยกข้ามครับ ฉายาเก้าลูกสับฉายาเดิมก็คือฝีมือดอกครับฉายาใหม่นี่ครับ ดีดีขึ้นกว่าเดิมมานิดหน่อยครับ แต้มยกขึ้นมาใหม่ระยะของแต้มเลยครับระยะนี้ เนมปังนี่ครับโอ้โหติดทุกลูกครับ เนมตีนี่ติดทุกลูกนะครับ
เขาเขามีกูเป็นไอดอลไหม
โอมวางมาสวยเปลี่ยนเอาเนม แต้มยกขึ้นมาสวยครับ ลูกนี้เปลี่ยนเอาเปลี่ยนแล้วครับชัดเจน สวยนี่ครับติดติดสองแต้มไหม โอมลูกนี้ สวยใช้ได้โอมคุมโซนดี ปีที่แล้วผมได้แต่ประสบดีแล้วครับประสบการณ์ครับ สวยนี่ครับบอกแล้วจะเนมเข้ามาลูกนี้ ยกลอยมาปัง ดีครับลูกนี้ เอายกมาปังนี่ครับเต็มเหล็กเก้ามาแล้วครับกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับไปสุราษฎร์ธานีไปรอบอะไรไปรอบชิงชนะเลิศครับ เพราะว่า คัดเลือกระดับภาคมาแล้วครับอันดับหนึ่งถึงสามนะครับไปวันที่สี่ถ้าชนะได้ไปต่อนครโอเคครับสวยนี่ครับโอ้โหตีสามโดนสอง แข่งเปตองที่อนุบาลเทพสถิตเป็นไงบ้างเนาะ แต่ตรงนี้สวยเปลี่ยน เอา แต้ม ลูกนี้คุมหน้าเปลี่ยนไหม เรียนหนักไม่มีเวลาเลยอ๋อคุณตาตุงตวง เนมตีลูกตัวเองตลอดเลยครับโอ้โห สวย เออแบบนี้ตั้งแต่ลูกแรกแล้ว เปิดเปิดเลยเปิดเลยมืดแล้ว สวยเปลี่ยนเอาเก้า มา แซงลูกตัวเองขึ้นมาให้ได้อม สวยเปลี่ยนเนม เอาหน่อยเนม เนมเอาสกิด อืมเนม ซ้ำมาซ้ำมา